สวัสดีครับ ถึงช่วงเวลาของ Approved by Doctor Smith แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ที่คุณผู้ชมส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆ นั่นเองครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อความทรงจำของเราผ่านไป ความทรงจำในอดีตมักจะลบเลือนไปนะครับเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าความจำของเราเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว จะไปทับเอาความทรงจำในอดีตให้เลือนหายไปสำหรับความเชื่อนี้ ไม่จริงครับ disapprove ความจำในสมองของคนเราประกอบด้วยสองส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเรียกว่าความจำระยะยาว และอีกส่วนเรียกว่าความจำระยะสั้น ความจำระยะยาวเป็นที่ที่เก็บข้อมูลต่างๆในชีวิต ข้อมูลเหล่านี้ถูกทำลายได้ยาก เช่น ความจำที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเอง ส่วนความจำระยะสั้น เป็นความจำช่วงสั้นๆ เช่นการจำเบอร์โทรศัพท์ สามารถจำได้นานพอที่จะกดเบอร์ได้ การจดจำข้อมูลต่างๆของคนเราสามารถทำได้โดยการบริหารสมอง และรับข้อมูลใหม่ๆทุกวัน โดยทุกครั้งที่ได้รับข้อมูลใหม่ เซลล์ความจำจะมีลักษณะเหมือนปลาหมึกยักษ์ยื่นยาวออกมา และสร้างโครงข่ายใหม่ทำให้จดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น การเรียนรู้การบรรจุความทรงจำใหม่ๆลงไปในสมองนั้นทำให้สมองแข็งแรง แต่ถ้าสมองไม่จดจำข้อมูลใหม่ๆ เซลล์ความจำก็จะหยุดสร้างโครงข่าย และข้อมูลเหล่านั้นก็จะหายไป หรือที่เราเรียกว่าอาการลืมนั่นเองครับ สมองสามารถบันทึกข้อมูลใหม่ๆ และอัปเดตข้อมูลเก่าได้อยู่เสมอนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลได้อย่างไม่จำกัด เพราะฉะนั้นเราควรหาอาหารเสริมที่สกัดมาจากธรรมชาติ และผ่านผลงานวิจัยรับรองว่ามีส่วนช่วยในการทำงานของสมองด้วยนะครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Doctor Smith แล้วนะครับในช่วงออนไลน์คลินิกในช่วงนี้นะครับพี่โอ๊คเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งผ่านมาทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานั่นเอง
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
Facebook นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช doctorsmithtv หรือว่าทาง Twitter นะครับที่ แอท doctorsmithtv ครับครับคำถามแรกนะครับเป็นของน้องผู้หญิงนะครับจาก Facebook ครับโรคตับสามารถติดต่อกันได้หรือเปล่าพอดีนะสาวเป็นโรคนี้อยู่
อืม
เราอยู่บ้านเดียวกันกินข้าวไม่ใช้ช้อนกลาง ดื่มน้ำก็ใช้ภาชนะเดียวกันด้วย จะเป็นอะไรไหม มีญาติเสียชีวิตด้วยโรคนี้แล้วสองคนก็เลยรู้สึกกลัวถ้ากรณีที่ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากโรคไวรัสตับอักเสบเนี่ยน้องก็ควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วนเลยควรจะใช้ช้อนกลาง
ครับ อืม ครับ
นะ แล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารเอ๊ะบอกว่าดื่มน้ำในภาชนะเดียวกันด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าอาจจะติดต่อทางน้ำลายได้ด้วยในไวรัสตับบางชนิด
อืมอันนี้ก็ ใช่ ครับ ครับ
มาที่ข้อที่สองบ้างนะครับ
ครับ
ผมเป็นตากุ้งยิงครับไม่แน่ใจว่าตากุ้งยิงเป็นโรคติดต่อหรือเปล่า
อาอันนี้อา เคยได้ เคยได้ยิน เคยได้ยิน
ถ้าเราสบตาคนที่เป็นตากุ้งยิงจะติดเชื้อโรคไหม ไม่เป็นนะ
อย่างนี้ต้องแลบลิ้นน่ะ
เฮ้ย พี่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันงงๆนะ จริงๆ ตากุ้งยิงเนี่ยคือการอุดตันของต่อมไขมันที่ขนตาเราแล้วก็เกิดการอักเสบตามมาก็เลยเป็นตุ่มหนองนะครับแต่ที่น้องพูดที่มีความเชื่อว่าจ้องตาแล้วเป็น
อ่าอ่า ครับ
หรือว่าให้แลบลิ้นใส่
อันนั้นคือตาแดงเปล่า
มันคือตาแดงหรือเปล่า
อันนั้นตาแดงหรือเปล่า
นะครับ ซึ่งจริงๆ ตาแดงเนี่ยส่วนมากก็จะเกิดจากเชื้อไวรัสนี่แหละแล้วก็พบมากในฤดูฝน
ครับ
ซึ่งตาแดงเนี่ยจะติดต่อโดยการสัมผัสไม่เกี่ยวเลยครับ การแลบลิ้นหรือว่าสบตาเนี่ยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเลยนะ เพราะจะเกี่ยวข้องกับการสัมผัสโดยตรง
ครับ
ขยี้ตา
อ่าขยี้ตา
ไปปนเปื้อนกันหรือใช้ผ้าขนหนูร่วมกันใช้อุปกรณ์แต่งหน้าร่วมกันสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นการติดต่อตาแดงได้อย่างดีเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับผม
เป็นไงครับชินครับวันนี้
ครับ
คุยกันนะ เรื่องโรคติดต่อนะ
จริงๆได้ความรู้เยอะได้ความรู้ได้ความรู้เยอะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นอ่ะ
เออนะครับใช่ไหม มันเป็นเรื่องสุขอนามัยส่วนบุคคลเนาะเดียว
ครับ สุขภาพนี่สำคัญที่สุดเลย
นะครับ เฮ้ยแล้วช่วงนี้เห็นบอกจะมีงานเพลงออกมาแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ดาวน์โหลดได้เลยสำหรับรหัสคืออะไรครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สี่สอง
อ่าครับศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับผม
ของพี่อ๋อเหรอหนึ่งศูนย์ชินสี่สองโอ๊คนะครับ
อ่าถ้ารักใครก็โหลดอันนั้นไปนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามผลงานของชินต่อไปครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับพวกเราในวันนี้ พบกันใหม่นะครับกับรายการ Doctor Smith ทุกวันจันทร์เกือบเกือบห้าโมงเย็นทางช่อง ห้า อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Doctor Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คงเป็นผู้ชายประเภทลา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 เธอบอกว่าฉันรักเธอแต่เธอก็ทำเรื่องเดียวกันคิดให้ดีๆแล้วก็หวังว่าเข้าใจก็อย่ามางุกงี้ครุคริ crazy baby I just wanna say.